เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguard นะครับซึ่งหายกันไปนานมากนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบธาตุนะครับที่เป็นแบบว่าสิ่งที่อัพเข้ามาใน Update นี้นะครับมันเรียกว่า Elemental Reaction นะครับคือปกติมันมีธาตุอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยสมมติเวลาเราลง Portal นะครับเนี่ยมันจะมี Enemy Element นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่าอะไรดีปฏิกิริยาทางธาตุนะเป็น Elemental Reaction ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าแต่ละอันส่งผลอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือควรรู้นะครับ จะได้ลง Portal ได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันได้เลย Yuzubux บริการรับเติม Robux แบบ ID Pass ราคาถูก และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Anime Last Stand Fisch และ map อื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
Dzeedshop บริการขายไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ตัวลับ ราคาถูก และยังมีบริการรับกด game pass map Anime Vanguard ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปต้อง Dzeedshop เท่านั้น
เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รู้ก่อนว่าธาตุในเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ธาตุในเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ธาตุนั่นเองนะครับ แต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้าง ธาตุแรกครับผม Spark หรือว่าสายฟ้าก็ได้นะครับ ดูตามโลโก้นะครับ Spark เนี่ยจะทำให้ unit ของเรานะครับ ซึ่งเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ จะไม่โดนสถานะลด damage นะครับ หรือว่าไม่โดน debuff ลด damage จากศัตรูนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็น Nature นะครับหรือว่าธาตุลมธาตุธรรมชาติธาตุพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยจะไม่โดน debuff ระยะนะครับ ก็คือ debuff ระยะเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อตัวละครพวกนี้เลยก็คือจะเป็นปกตินะครับผมต่อมานะครับธาตุน้ำนะครับก็จะไม่โดนลด cooldown นะครับผมเหมือนกับพวกข้างบนนะ แต่อันนี้เป็น cooldown นะครับตัวละครก็จะมีตามนี้นะในตอนนี้ ต่อมาครับธาตุไฟนะครับตัวละครพวกนี้เนี่ยจะไม่โดนสถานะมัดนะครับหรือว่าสถานะที่แบบว่าเราไปลง raid ของเรนโกคูนะครับแล้วก็โดนบอสมัดก็คือจะไม่โดนเนาะ Holy นะครับหรือว่าธาตุนางฟ้าธาตุแสงอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ทุกคนถนัดเรียกนะครับก็ตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการลดเวลาในการที่จะโดน debuff เนี่ยลง 10%นะครับต่อทุก debuff เลยนะก็คือสมมุติเราโดน debuff ลด damage มาตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะหายไวขึ้นนะครับหายไวกว่าตัวปกติ 10%นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับธาตุ Passion คือผมเรียกธาตุทุกอันนะก็จะเป็นเหมือนดอกกุหลาบหัวใจนะครับก็จะเพิ่มโอกาสหลบนะครับ 10% นะครับเพิ่ม Dodge Chance 10%นะครับก็คือหลบการโจมตีของศัตรูนะครับผมก็ตัวละครก็ประมาณนี้เนาะต่อมาเป็นธาตุ Curse นะครับผมก็จะเพิ่ม damage เนี่ยในการโจมตีบอสนะครับทั้งหมด 5% นะครับผมต่อมานะครับเป็น Blast นะครับหรือว่าธาตุที่ผมไปแปลมาเนี่ยจะเป็นระเบิดนะครับก็เป็นธาตุระเบิดอ่ะก็จะไม่สนตัวละครเหล่านี้นะครับจะไม่สนใจเกราะป้องกันของศัตรูนะครับคือทำ damage แบบว่าเข้าแบบ 10% อ่ะเน้นๆเลยจะไม่สนใจเกราะศัตรูที่มีเลยนะครับไอ้พวกหลอดเหลืองๆนี่คือโดนไอ้พวกนี้แรงกว่าเพื่อนแน่นอนต่อมาครับธาตุ Cosmic นะครับจะ buff damage นะครับของตัวละครมันเองเนี่ย 10% นะครับแล้วก็จะหายไปต่อเมื่อเราอัปเกรดนะครับผมต่อมานะครับ Unbound นะครับไม่รู้ว่ามันคือธาตุอะไรนะครับแต่ผมจะเรียกว่าธาตุมังกรแล้วกันเป็นมันเหมือนเป็นรูปมังกรหรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์นะครับก็จะเพิ่มโอกาสติดขีนะครับให้ 5%ครับอันนี้คือ 10 ธาตุนะครับเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันเลยนะครับสำหรับ Update นี้นะครับว่าระบบธาตุ Elemental Reaction มันคืออะไรไปเลยโอเคครับซึ่ง Elemental Reaction เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาอธิบายก่อนนะครับฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยลงมาซ้ายสุดนะครับที่มีอันเดียวเนี่ยคือตัวละครเรานะครับตัวละครเราจะอยู่ฝั่งนี้ส่วนข้างบนเนี่ยจะศัตรูของเรานะครับก็คือ enemy element ครับศัตรูมีธาตุไฟธาตุน้ำบาบาบานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ธาตุไฟก่อนเลยนะครับผมโอเคธาตุไฟนะครับไฟเจอไฟนะครับก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็ตีกันเข้าปกติเหมือนเดิมเนาะต่อมาศัตรูเป็นไฟเราเป็นน้ำนะครับผมก็คือผมจะพูดยังไงดีเดี๋ยวผมจะพูดว่าเอาเป็นว่าทุกคนต้องทำความเข้าใจกันเองแล้วกันว่าซ้ายมาขวาปุ๊บเนี่ยลงมาอย่างนี้ถ้าไอ้น้ำอยู่บนก็คือ unit เราตีไฟโอเคไหมประมาณนี้นะก็คือถ้าเราเนี่ยธาตุน้ำตีไฟศัตรูธาตุไฟนะครับถ้าเราเอาธาตุน้ำมาแล้วเจอกับธาตุไฟศัตรูที่เป็นธาตุไฟนะครับจะโดน slow 10% นะครับในขณะที่เข้ามาในระยะของธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าสมมติเรามีตัวธาตุน้ำวางอยู่ปุ๊บแล้วศัตรูที่เป็นธาตุไฟเดินเข้ามานะครับผมตัวละครของศัตรูเนี่ยหรือว่าศัตรูก็จะโดน slow นะครับ 10% นั่นเองนะโอเคต่อมานะครับเป็น Nature Fire นะครับ Nature Fire เนี่ยจะทำการกระจาย damage เผานะครับเป็น AOE นะครับสมมติตัวที่ 1 โดนตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับแล้วก็จะทำ damage เป็น 10% ของ damage ที่กำลังทำอยู่นั่นเองนะครับผมก็คือสมมติตัวละครตี 1,000 ก็จะทำ100นะครับผมต่อมานะครับจะเป็น Spark Fire นะครับ Spark Fire เนี่ยตัวละครของเรานะครับที่เป็นธาตุสายฟ้าโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุไฟเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ย stun เราได้นะครับเป็นวงเล็กๆนะครับแล้วก็จะโดน stun ประมาณ 4 วินาทีนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็น Holy Fire ทุกครั้งนะครับที่เรียกว่าธาตุแสงนะครับทุกครั้งที่ธาตุแสงเนี่ยนะครับโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุไฟนะครับจะทำให้ติด damage เผานะครับเข้าไปเลยนะแล้วก็ศัตรูเนี่ยที่ติด damage เผานะครับจะวิ่งไวขึ้น 20%นะครับในขณะที่โดนเผาอยู่นั่นเองนะต่อมา Curse Fire นะครับตัวละครของเราเนี่ยที่เป็นธาตุ curse ตีศัตรูที่เป็นไฟนะครับจะทำให้ติดสถานะ DoT นะครับแล้วก็สถานะ DoT เนี่ยจะทำ damage 10%ของตัวละครเรานั่นเองนะครับผมต่อมานะครับมังกรกับไฟหรือว่า Unbound Fire นะครับถ้าตัวละคร Unbound ของเราเนี่ยโจมตีศัตรูแล้วติด Critical นะครับ Critical Damage นะครับจะทำการล้าง debuff ในตัวเรานะครับสมมุติเราโดน buff ลดระยะลด damage อยู่แล้วตัวละครเนี้ยติด cri พอดีปุ๊บก็ตัวละครของเรารอบๆนะครับจะโดนล้าง debuff ทันทีก็คือจะหายเป็นปกติเลยเนาะต่อมานะครับ Blast กับไฟนะครับจะทำ damage แรงขึ้น 100% นะครับต่อธาตุไฟแต่ว่าศัตรูที่ตายนะครับจะทำการ stun รอบๆตัวของมันเองนะครับประมาณ 10 วินะครับผมซึ่งนานมากนะแนะนำว่า ไม่ควรใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะมันแลกมากับการโดน stun เนาะ ต่อมานะครับ Cosmic Fire นะครับ Cosmic Fire เนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยจะติดสถาน ซึ่งสถานะเนี้ยข้างล่างอ่ะมันเขียนว่าป้องกัน negative นะครับ ก็คือป้องกันแบบเรียกว่าอะไรดีสถานะลบของศัตรูในตอนตายนะครับ ก็คือสมมติเราใช้ธาตุอะไรดีวะสักธาตุหนึ่งอ่ะแล้วแบบผลลัพธ์ตอนตายมันคือการระเบิดอะไรอย่างเงี้ย การ stun อ่ะไอ้นี่ก็จะป้องกันให้นะครับผมก็จะไม่โดนเนาะ ต่อมานะครับ Passion Fire นะครับ จะเพิ่มความเสียหายจาก Element Reaction นะครับต่อศัตรูนะครับ 20%นะครับ แล้วก็stack กันไม่ได้เนาะ โอเคนะครับ ก็ต่อมาเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็มาเริ่มกันอันแรกนะครับไฟ Water นะครับ เราเป็นธาตุไฟศัตรูเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ ไม่สามารถตีติดเผาได้นะครับ เป็นระยะเวลา 8 วินาทีนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับไม่มีอะไรเลยนะ ไปกันแบบไวๆนะ ผมจะแบบแปลไวๆนะ คือผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าแปลพอเข้าใจมั้ง ต่อมานะครับ Nature Water นะครับ ก็ Nature เนี่ยจะตีธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับ 20%แต่แลกมากับการที่ศัตรูจะวิ่งไวขึ้น 10%นะครับ เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเอง ต่อมานะครับ Spark กับ Water นะครับเวลาเราตีไปเนี่ยจะเกิด AOE damage นะครับ หรือ AOE effect นั่นเองนะครับ ซึ่งทำ damage 10%ของตัวเราเองนะครับผม คือดีมากนะ แบบว่าตี เรียกว่าอะไรดีอะแม่งแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแม่งเป็น AOE effect ให้เลยโคตรดีเลยนะ แล้วแม่งก็แบบโดน 10% 10%เฟี้ยวจัดอันนี้ ต่อมาเป็น Holy Water นะครับ ก็ทุกครั้งที่ Holy Tower นะครับ หรือว่าตัวละคร Holy ของเราโจมตีธาตุน้ำนะครับ จะทำล้าง debuff unit รอบๆตัวเรานะครับ ในระยะของเรานั่นเองเนาะ ต่อมานะครับเป็น Curse นะครับผมทุกครั้งที่ตัว Curse โจมตีธาตุน้ำนะครับ จะทำการ slow ศัตรูทุกตัวนะครับ เป็นวงเล็กๆนะครับ ประมาณ slow ประมาณ 10%ต่อมานะครับ Umbra Water นะครับ จะเหมือนกับ Holy นะครับ ถ้าผมแปลไม่ผิดก็ทุกครั้งที่ตี Critical นะครับ จะทำการล้าง debuff สัตว์เอ้ยจะทำการล้าง debuff ตัวละครเราในระยะนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น Blast Water นะครับ ก็ทุกครั้งที่ธาตุ Blast โจมตีธาตุน้ำนะครับ จะทำการลด damage ตัวละครเราลง 10%นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะ ต่อมา Cosmic Water นะครับ ก็เหมือนอันก่อนเลยนะครับ เหมือนกับไฟนะ ก็คือโดนสถานะเงียบแล้วก็ป้องกันสถานะแย่ๆตอนตายนะครับผม ต่อมา Passion Water ก็เหมือนกับ Passion Fire นะครับ ก็คือเพิ่ม damage เพิ่มความเสียหาย Elemental Reaction ต่อศัตรู 20%นะครับ แล้วก็stack ไม่ได้นั่นเองนะครับผม บางอันเนี่ยมันจะซ้ำกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ต่อมาเป็นธาตุลมนะครับ ไฟกับลมก่อนเลย อย่างแรกเราเป็นธาตุไฟศัตรูเป็นธาตุลมนะครับผม ก็จะทำการสมมติเราตีศัตรูนะครับ ติดไฟปุ๊บแล้วมันก็ได้กระจาย damage ไฟไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเผาต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเผากว้างแค่ไหนนะครับ แต่ว่าศัตรูตัวอื่นก็จะโดนด้วย แล้วก็ทำ damage 10%ของ damage เรานะครับผม ต่อมาเป็น Water Nature นะครับผม ก็ธาตุน้ำทุกตัวนะครับ ที่โจมตีธาตุลมนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับการฮิวเลือดนะครับ 10%ของเลือดเต็มหลอดของมันนะครับ คืออันนี้เยอะมากนะ คือแย่มากอย่าไปหาใช้กันนะครับ แม่งเยอะสัตว์ ต่อมาลมกับลมก็ไม่มีอะไรนะครับผม ต่อมานะครับ Spark Nature เนี่ยเมื่อ Spark โจมตีธาตุลมนะครับศัตรูจะติดเผานะครับ เป็น damage DoT นะครับ ซึ่งทำ damage 10%ของ damage ของเรานะครับผม Holy Nature นะครับ ทุกครั้งที่ Holy โจมตีธาตุ Nature นะครับ จะทำการเพิ่ม speed ให้ศัตรูนะครับ 30%เป็นเวลา 10 วินะครับ อย่าหาใช้เด้อต่อมานะครับเป็น Curse Nature นะครับผมก็ทุกครั้งที่ Curse Tower เนี่ยหรือว่า unit ของเรานะครับ โจมตีใส่ Nature Enemy นะครับ จะทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มระยะเวลาโจมตีเรานะครับ หรือว่าเพิ่ม cooldown เรานะครับ เพิ่มตัวละครทุกตัวด้วยนะ เพิ่ม cooldown ของตัวละครทุกตัวเราเป็นวงเล็กๆนะครับ ก็คือรอบๆวงนั้นจะโดนหมดเลยนะครับ เป็นประมาณ 5%นะครับ เพิ่ม 5%เป็นเวลา 3 วิ ก็เหมือนเดิมนะครับ Unbound Nature ก็คือถ้าตีติดคีก็จะล้าง debuff ให้ทุกตัวนะครับผมก็เอาไปแก้ได้นะ สมมุติเจอธาตุลมแล้วเราแบบโดน debuff อะไรพวกนี้มาก็เอาอันนี้ไปตีให้มันติดคีก็แก้ได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตัวมันตีติดคีง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มโอกาสคี5%เนาะ ต่อมานะครับ Blast กับ Nature นะครับผม การโจมตีระเบิดของเรานะครับ ใส่ศัตรูที่เป็นธาตุพืชเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็ stun พวกมันเองอะ stun ศัตรูกันเองนะครับ แล้วก็ stun ตัวละครเราด้วยนะ เป็นแบบว่าวงเล็กๆนะครับ ซึ่งจะโดนประมาณ 2 วินั่นเอง ต่อมาเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจำกันได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเคธาตุสายฟ้าครับผม ไฟสายฟ้านะครับ ทุกครั้งที่ธาตุไฟโจมตีสายฟ้านะครับ จะทำการทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับ เป็นวงเล็กๆนะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ย4วินาทีนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับ Water กับ Spark นะครับ ถ้าเราโจมตีเนี่ยศัตรูนะครับจะโดนเรียกว่าอะไรดีอะโดน chain damage นะครับ หรือว่า damage ต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกันเองเนาะ เป็น damage 10%นะครับผม Nature Spark นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะทำให้ติด damage เผานะครับ ไม่มีเลยเลย Spark Spark ก็ไม่มีอะไรครับผม ต่อมาเป็น Holy กับ Spark นะครับ Holy จะโจมตี Spark เนี่ยแรงขึ้น 10%นะครับผม ต่อมาเป็น Curse Spark นะครับ ถ้าตัวของเราโจมตีศัตรูที่เป็น Spark นะครับ จะทำการ stun ตัวละครรอบๆของเรานะครับ ที่อยู่ในระยะนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 2 วินะครับ ซึ่งอย่าหาใช้นะครับผม ต่อมานะครับ Unbound Spark นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าติดคีก็ล้าง debuff นะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเป็น Blast Spark นะครับ อันนี้จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ก็ในตอนที่ศัตรูตายนะครับ จะทำการสร้างระเบิดนะครับ ซึ่งทำ damage เท่ากับ damage การโจมตีของตัวละครเราที่ฆ่าศัตรูตอนท้ายสุดนะครับศัตรูสมมติศัตรูแม่งเลือด100เราตีไปเหลือ 10 แล้วเราดอกสุดท้ายเราตีไป 10 มันก็จะทำการกระจาย damage เป็นระเบิดนะครับ ซึ่งระยะอยู่ที่ 20 นะครับ แล้วก็จะเป็น global cooldown นะครับ อยู่ที่ 10 วิเนาะ ก็คือถ้าสมมติเรา one shot มันอะระเบิดแม่งก็ระเบิดแบบตู้มอะโคตรแรงเลยทุกคน ต่อมานะครับ Cosmic Spark นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม Passion Spark โอเค ไปกันต่อ โอเค มาต่อครึ่งหลังนะครับ อีก 5 ธาตุนะครับ ก็จะเป็นไฟ Holy นะครับผม ทุกครั้งที่ธาตุไฟโจมตี Holy นะครับ จะทำการ heal ศัตรูนะครับ 3%นะครับ จาก Max HP ของมันนั่นเองเนาะ ก็ตรงนี้นะครับของ Holy เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อให้เราเอาธาตุอะไรไปตีนะครับ มันก็จะ โดนนะครับ ยกเว้นธาตุแสงกันเองเนาะมีอันไหนอีกไหมก็จะมีแค่ธาตุแสงนะครับที่เราเอาไปตีกันเองแล้วมันไม่ฮิวเนาะก็คืออันนี้จะเล่นยากหน่อยนะเพราะมันฮิว 3%นะครับผม Curse นะครับก็จะเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ debuff ทุกอันที่เราใช้แล้วมันใส่ศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff อะไรเดีย slow บาบาอะไรอะไรก็ตามนะครับจะโดนตัวละครเราเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะโดนแค่วงรอบๆนะครับสมมุติเรา stun ตัวละครเราก็โดน stun นะครับผมประมาณนี้ก็คือทุกอันเลยนะยกเว้น curse กับ curse นะครับผมประมาณนี้เนาะต่อมานะครับเป็น Unbound นะครับก็ Unbound เนี่ยจะป้องกันการแบบเรียกว่าอะไรดีอะถ้าสมมติศัตรูตัวแรกอะมันตายแล้วมันแบบมีสถานะระเบิดหรือว่าเราชนะธาตุมันแล้วทำให้มันระเบิดเพื่อนอะไอ Unbound มันก็จะป้องกันเพื่อนที่เหลือของมันหมดนะครับศัตรูก็จะไม่โดนอะไรเลยนะครับประมาณนี้ทุกอันเลยนะครับก็ประมาณนี้ทุกอันก็ Unbound Unbound ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับเป็นธาตุ Blast นะครับหรือว่าธาตุระเบิดนะครับเป็นรองสุดท้ายแล้วก็ไฟตีระเบิดนะครับจะทำ damage แรงขึ้น 100% แต่ว่าทุกครั้งที่ศัตรูตายนะครับจะ stun unit เรารอบๆนะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผม Water นะครับก็ถ้าตีตัวที่เป็นระเบิดนะครับจะทำให้ตัวละครของเรานะครับเสีย damage ไป 10% นะครับเป็นระยะเวลา 10 วินะครับผมต่อมานะครับเป็น Nature Blast นะครับก็ถ้าเราโจมตีใส่ตัวละครระเบิดนะครับด้วยธาตุพืชเราก็จะทำให้เกิดระเบิดนะครับซึ่ง stun ศัตรูแล้วก็ stun unit เรารอบๆนะครับเป็นวงเล็กๆนะครับซึ่งโดน stun 2 วินั่นเองเนาะต่อมานะครับ Spark Blast ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าศัตรูตายจะสร้างระเบิดซึ่งทำ damage เท่ากับตอนที่เรา Final Blow ศัตรูนะครับเป็นระยะ20 เลนนะครับแล้วก็ Global Cooldown น่าจะเท่าเดิมแต่เขาไม่ได้เขียนไว้เนาะต่อมาเป็น Holy Blast นะครับทุกครั้งที่ Holy โจมตี Blast เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 10%ต่อมาเป็น Curse Blast นะครับถ้าเราเอา Curse ไปโจมตี Blast จะทำการ stun unit เราทุกตัวนะครับที่อยู่ในระยะ 2 วิต่อมาเหมือนเดิมนะครับก็คือล้าง debuff รอบๆนะครับถ้าติดคีไม่มีอะไรเลยอันนี้เหมือนเดิมเป๊ะ Blast Blast ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ถ้าเสียงผมแปลกๆไปบางช่วงคือตอนนี้มัน6 โมงเช้านะง่วงแล้วที่เหลือนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับทุกอันเลยเนาะตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเลยมาครับธาตุสุดท้ายแล้วไหมธาตุสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนั่นคือธาตุ Cosmic นะครับผมซึ่งเราจะไปกันแบบไวๆนะครับเพราะมันเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ถ้าเราเอาธาตุอะไรไปโจมตี Cosmic ก็ตามนะครับศัตรูที่เป็น Cosmic นะครับหรือว่าศัตรูรอบๆที่ไม่ใช่ธาตุ Cosmic แต่ว่ามันอยู่ไม่ไกลกันนะครับจะไม่โดนสถานะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะไฟสถานะเลือดไหลหรืออะไรก็ตามนะครับศัตรูพวกนี้นะครับจะไม่โดนสถานะเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องระบบธาตุทั้งหมดนะครับถ้าอันไหนงงผมก็ขอโทษด้วยนะครับคือมันแปลได้แค่นี้จริงๆอ่ะมันแบบพยายามสุดๆแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับก็คลิปหน้าก็จะมาทำให้ดีกว่านี้นะครับถ้ามันเป็นเรื่องการแปลจะไปศึกษาภาษาให้มันเยอะกว่านี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนไปก็ขอโทษด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย